สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Are You
Are you okay?
OK? เฮ้ยแย่จัง พี่ก้องก็ไม่อยู่ หมอก้องก็ไม่อยู่ ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยอ่ะบู
นั่นน่ะสิ
แล้วเราสองคนก็เป็นแนวแบบแข็งแรงสาวสตรองด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิเราไม่เจ็บป่วยเลยย่างั้นเราให้คนนี้เขาป่วยแทนไหม
ใช่ เออดีๆ ให้เขาเป็นเลย
ให้เขาป่วยไปเลยให้เขาแบบ
ใช่
นี่ผมจะบอกว่าเรื่องแบบนี้ล้อเล่นไม่ได้นะพี่ชายผมเคยเป็นนะไม่เชื่อเดี๋ยวไปถามคุณหมอเลย
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยทำไมเขาซีเรียสอ่ะทำไมต้องซีเรียสอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเขาเจ็บเขาเจ็บปวด
เราหนีดีกว่าผมชอบคนซีเรียสกลัว
อุ๊ยอุ๊ยเจ็บข้อเท้าเห
จริงๆ
เจ็บเปล่า
รอเจ็บข้อเท้าเหรอเจ็บข้อเท้าเจ็บข้อเท้าเหรอ
พลิกหรือเปล่าแพลงหรือเปล่า สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช และตอนนี้นะคะเราอยู่กับนายแพทย์กวินวงศ์ทองศรีค่ะศัลยศาสตร์กระดูกและข้อศัลยศาสตร์เท้าและข้อเท้าโรงพยาบาลนวเวชค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
หมอ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณหมอค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเรามาถึงปุ๊บมีคำถามเลยค่ะ
ครับ
ใช่คือผมอยากรู้ว่าอาการเท้าพลิกเนี่ยครับมันต้องร้ายแรงขนาดไหนถึงจะแบบว่าอย่าเพิ่งเดินเลยอย่างเงี้ย
คนเราถ้าข้อเท้าพลิกนะครับก็จะเป็นการที่เราพลิกออกด้านนอกนะครับ
ครับ
อย่างนี้
เพราะว่าเอ็นฝั่งด้านนอกเนี่ยมันบอบบางกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเท้าพลิกที่รุนแรงก็คือเป็นลักษณะที่มีการบวมขึ้นทันที
อืม
ถ้าบวมขึ้นภายในช่วงระยะเวลา 1-2 ชั่วโมงบวมเยอะมาก เดินลงน้ำหนักไม่ได้ ตามปกติเนี่ยเราจะตีว่า 4 ก้าวครับถ้าไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้มากกว่า
ครับ
4 ก้าวนะครับหรือว่ามีลักษณะที่มีเลือดออก ถ้ามีเลือดออกเนี่ยแสดงว่าอาจจะเป็นเลือดออกใต้ผิวหนังก็ได้ พวกนี้บางทีเราเห็นว่าเป็นรอยช้ำพวกนี้ที่อยู่ข้างใน
ครับ
แสดงว่ามันมีการบาดเจ็บของอวัยวะที่อยู่ข้างในนะครับ
อ่า
ซึ่งพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีรอยช้ำอะไรที่เป็นเยอะมากอย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่ามีการบาดเจ็บที่รุนแรง อันนี้ก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยนะครับ
รองเท้าหรือน้ำหนักตัวพวกนี้มันมีส่วนเกี่ยวที่จะทำให้เท้าพลิกได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ
จริงๆ ถ้าถามว่ารองเท้าเหรอครับ จริงๆสำหรับผมก็คือรองเท้าที่เป็นส้นสูง พวกนี้มันก็จะมีความไม่มั่นคงของเท้าได้ง่ายทำให้เกิดการพลิกได้ง่าย หรือคนไข้ที่น้ำหนักตัวเยอะถามว่าก็มีปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันที่ทำให้ข้อเท้าพลิกง่าย หรือว่าการเล่นกีฬาโดยส่วนมากเราก็จะเป็นกีฬาพวกที่มีการปะทะใช่มีการกระทะก็มีความเสี่ยง
ต้องกระโดด อ่า
อ๋อ
ที่จะข้อเท้าพลิกได้ง่ายประมาณนั้น
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะปวดข้อเท้าเนี่ยรองเท้าหลักๆเลยถ้าไม่ใช่กีฬา
ก็ถามว่าอาการปวดเท้าเนี่ยมันก็เป็นได้แต่ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำมันก็เป็นจากรองเท้าได้เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลงทุนเรื่องรองเท้าดูเรื่องรองเท้าให้เหมาะ
อ๋อ
มันก็ควรจะต้องมีการ support ที่ดี แล้วก็ปกติในการเดินของเราเนี่ยน้ำหนักเราจะต้องลงที่ส้นเท้าก่อนอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจุดรับน้ำหนักของเราจะเป็นที่ส้นเท้า แต่ถ้าเป็นการที่เราใส่รองเท้าที่เป็นส้นสูงเนี่ยน้ำหนักมันก็จะลงหน้าเท้าได้ง่าย
อ้าว
ก็
แต่ผม
อ๋อ
คือใช้การ splint ตรงนั้น
สังเกตตัวอย่างนี้เวลาสมมุติว่าเราใส่รองเท้านานๆเนี่ยรองเท้ามันจะสึกแบบว่าข้างในมากกว่าข้างนอกเวลาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่แบบรองเท้าออกกำลังกายมันจะสังเกตได้ชัดเลยว่าฝั่งไหนมันสึกมากกว่ากันอย่าง
อัน
อ๋อ
ใช่
นี้มันจะ
เออใช่ของบูม
บูมเธอใส่เธอดูเท้าเธอสิ
มีผลกับการแบบว่าเท้าพลิกหรือว่าจะมีการอักเสบในข้อเท้าในอนาคตนี้ไหมคุณหมอ
คือเรื่องของแผ่นรองรองเท้าที่สึกอันนี้เป็นตัวบอกได้ว่าเราเป็นคนเท้าแบนหรือเป็นคนอุ้งเท้าสูง
อ่า
นะครับถ้าเราเป็นคนเท้าแบนเนี่ยน้ำหนักจะลงด้านในเยอะทำให้แผ่นรองด้านในจะรู้สึกกว่าปกติ
ใช่มันจะเจ็บตรงนี้
อ๋อ
ใช่ครับทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่อุ้งเท้าสูงก็คือน้ำหนักจะลงด้านนอกเท้าเยอะ
ด้านนอกเท้าฝั่ง
ใช่
เพราะฉะนั้น
นู้น
จะทำให้แผ่นรองด้านนอก
จริงๆเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่รูปทรงของเท้าเลยว่ามันเป็นเท้าแบนหรือเท้าที่มีอุ้งเท้าถูกต้องไหมคะแล้วรองเท้าเท้าที่เป็นเท้าแบนกับเท้าที่มีอุ้งเท้าเนี่ยก็ต้องมีวิธีการเลือกรองเท้าที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
อืม
ใช่ก็คือเราอาจจะต้องดูเรื่องรองเท้าเรื่องแผ่นรองเป็นพิเศษพวกนี้
อ๋
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ถ้าเรามีผู้สูงอายุที่บ้านนะคะแล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นนะคะคือเรื่องของกระดูกเรื่องของการเดินการทรงตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมเรามีวิธีการเลือกรองเท้าสำหรับผู้สูงอายุยังไงบ้างคะ
อ
รองเท้าก็อาจจะต้องเป็นตัวรองเท้าที่ support เรื่องของเท้าแบนเป็นพิเศษอะไรพวกนี้แล้วก็เลือกรองเท้าที่ส้นเท้าเนี่ย ค่อนข้างหนานิ่มสักนิดนึงเนื่องจากว่า
อ่า
พออายุเรามากขึ้นเนี่ยชั้นไขมันใต้ฝ่าเท้าเนี่ยก็จะบางลงจะฝ่อลงไปตามธรรมชาติอยู่แล้วทำให้เวลาเราเดินเนี่ยถ้าเราเดินเท้าเปล่าหรือเท้าแบนๆเนี่ยมันก็จะเจ็บเพราะ
เจ็บ
เจ็บเท้า
ว่ากระดูกเราก็จะกระแทกกับพื้นตลอดเวลา
อ่
อ๋อ
นะครับถ้าถามว่ารองเท้าที่จะป้องกันได้ก็คือจะต้องเป็นรองเท้าที่อาจจะหุ้มข้อสักนิดนึง
า
แต่ว่าอาการพวกนี้นะคะถ้าไม่รักษาทันทีเนี่ยนะคะสามารถที่จะเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆได้เยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็คือว่าปกติเนี่ยข้อเท้าพลิกเนี่ยมันสามารถรักษาหายได้เองนะครับประมาณ
ครับ
80% แต่ทีนี้ 20% ที่เหลือเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพอย่างอื่นอย่างเช่นว่า
อืม
โอ้โฮน่ากลัวเลยอะทุกคน
ข้อเท้า หลวมเรื่องของว่าข้อเท้าหลวมครับพอข้อเท้าหลวมเนี่ยก็คือเอ็นเนี่ยเวลาฉีกขาดเนี่ยมันสามารถรักษาตัวเองได้แต่ว่าการที่มันจะเกาะเนี่ยจุดเกาะมันจะเกาะที่เดิมไหมหรือว่าเกาะที่ตำแหน่งที่ผิดปกติไปซึ่งการ
ครับ อืม
อ๋อ
เกาะที่ตำแหน่งผิดปกติไปมันส่งผลทำให้ข้อเท้าเราหลวม มันไม่ได้บาดเจ็บแค่เฉพาะเรื่องเอ็นอย่างเดียว
กำลังงงเหมือนกันว่าข้อเท้าหลวมคืออะไร
ค่ะ
ข้อเท้าหลวมก็คือคนที่ทั่วๆไปจะมีลักษณะเรียกได้ว่าข้อเท้าพลิกง่ายข้อเท้าพลิกง่ายสำหรับผมก็คือตกประมาณสักเดือนละครั้ง
คุณหมอแล้วอย่างนี้ผมถามอยากรู้เฉยๆว่าถ้าสมมติว่าเราป้องกันความเสี่ยงไงถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าอย่างพี่ไดใส่รองเท้าส้นสูงอย่างผมเป็นคนข้อเท้าแบนมีวิธีการแบบ stretching หรือว่ากายภาพยังไงบ้างในการดูแลตัวเองเบื้องต้นในการแบบดูแลข้อเท้าไหม
พวกนี้เราก็จะต้องมีการฝึกบริหารนะครับ
ครับ
คือปกติเนี่ยหลังจากข้อเท้าแพลงอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการฝึกบริหารเขาเรียก functional treatment ครับก็คือมีการฝึกบริหารพวกที่มีการฝึกกระดกข้อเท้า
ทำยังไงคะ
อ่
ขึ้น
ขออภัย
า
ลงพวกนี้นะครับ
นะคะอย่างนี้เหรอคะ
ก็คือกระดกอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่นะครับ ใช่ฝึกกระดกข้อเท้าขึ้นลง
คุณหมอหนูตึงน่องมากเลยค่ะ
ใช่
นั่นไปหาหมอนวดค่ะ
เหมือนจะตะคริวขึ้นเลยค่ะพอหนูตึงปุ๊บอย่างนี้อันนี้คือฝึกอย่างนี้
ใช่ ฝึกกระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ให้ฝึกเรื่องของการฝึกเตะเท้าออกคือปกติเนี่ยเท้าเรานอกจากการกระดกข้อเท้าขึ้นลงมันจะมีการเตะเข้าในกับเตะออกนอกนะครับทีนี้การเตะเข้าในในช่วงแรกๆที่มีการบาดเจ็บเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไม่ค่อยเป็นอะ
มันจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะว่าเอ็นตรงบริเวณที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะตึงนะครับจะมีอาการเจ็บเพราะฉะนั้นการฝึกอย่างนี้ประมาณให้ฝึกเตะเท้าออกด้านนอกมันจะเป็นการฝึกบริหารตัวเอ็นด้านนอกใช่ครับ
อ่าฮะ ข้อด้านข้างนอกอ๋อ
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องทำก็คือการฝึกบริหารเรื่องของ balance ครับก็เป็นการฝึก
ยังไงคะ
balance training ก็คือให้ฝึกยืนขาเดียวครับเพื่อการทรงตัวเนาะ
อ๋อ
ใช่
หนูทำได้ค่ะ
คือถ้าช่วงแรกๆเนี่ย จะไม่ค่อยมั่นคงมากถ้าข้อเท้าเพิ่งพลิกมามันจะเสียเรื่องการรับรู้ครับให้เราฝึกเรื่องของการฝึกบริหารเรื่องการทรงตัวถ้าฝึกได้เก่งขึ้นเนี่ยหลับตาเพิ่มขึ้นก็จะยากขึ้นอีก
อ๋อ
โอ้โห
เนาะ
หลับตาด้วย
เฮ้ยหลับตายากจริง
ใช่ นะครับก็จะ
ล้มไปเลยล้มไปเลย
<laughs> โอเค
เฮ้ยหลับตายากจริง
เราลองหลับตาแล้วลองทำไปพร้อมๆกันคุณผู้
ลองหลับตา
ผมว่าอาจจะทำไม่ได้ก็ได้
ชมคะทุกคนลองหลับตาแล้วลองทำไป
ลองหลับตา
ยืนขาเดียว
พร้อมๆกันดูนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่า Are you OK ไหมค่ะ
หลับตายากจริงหลับตา
คุณผู้ชมลองทำกันอยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้พวกเราทุกคนรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะนั่งกันดีกว่าค่ะพวกเรา
นั่ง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 
ยาก จริง
อันนี้คือเป็นการฝึก balance หรือว่าสมดุลของตัวเองคราวนี้ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะคะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยใช้คำว่า RICE คืออะไรคะ
ครับ พวกนี้เป็นตัวย่อครับในของหมอที่แบบเราก็จะจำกันง่ายๆว่า
ค่ะ
RICE ก็คือ rest R ตัว R ย่อมาจาก rest นะครับก็คือพักการใช้งาน I ก็คือ ice ครับก็คือใช้น้ำแข็งประคบนะครับ
Rest ice
ใช่
อ๋อ
ครับผม C ก็คือตัว
สี่
compression compression ก็คือ
compression กด
ด้วยว่าเราจะพันผ้าก็ได้ครับใช้ที่รัดข้อเท้าก็ได้หรือว่าถ้าเป็นมีอาการปวดบวมเยอะจะใส่เป็นพวกเฝือกอ่อนหรืออะไรพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ตัว
อ่าฮะ
E ย่อมาจาก elevation ครับก็คือยกขาสูงใช่ครับจะได้ไม่บวมประมาณนั้น
สูง Rest ice compression elevation
ครับ
ต้องประคบเย็นเท่านั้นห้ามประคบร้อน
ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าช่วง2วันแรกเนี่ยให้ประคบเย็นบ่อยๆก่อนเพื่อลดยุบบวมก่อนเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่ามันจะบวมมีเลือดออกใต้ผิวหนังเราจะประคบเย็นเพื่อหยุดเลือดตรงนี้ก่อนถ้าเป็นอุบัติเหตุแรกๆแนะนำว่าการประคบเย็นจะดีที่สุดนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าอาการเจ็บดีขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปประคบอุ่นก็ได้ประคบอุ่นเนี่ยจะเป็นลดเรื่องของการอักเสบเราจะใช้เรื่องของการประคบอุ่นหลังจากต้องพ้น48ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ
อ่า
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะต้องวินิจฉัยดูก่อนว่าตำแหน่งคือข้อเท้าแพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่เฉพาะตัวเอ็นก็ได้นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ากระดูกตรงอื่นอาจจะมีอาการร้าวหรือหักก็ได้นะครับอาจจะมีการกระชากของตัวใช่ครับตรงบริเวณเส้นเอ็นตรงบริเวณแถวตรงนั้น
ค่ะ ตรงนี้ หูตรงนี้เจ็บ
อืม
ก็ได้
แล้วแบบพอเวลาคนเดี๋ยวนี้เวลาปวดข้อหรือว่าข้อพลิกหรืออะไรเงี้ยจำเป็นจะต้องผ่าตัดทุกครั้งเลยไหมคะหรือว่าผ่าตัดมันคือวิธีที่ดีที่สุด
ปกติข้อเท้าพลิกเนี่ยจะไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของเอ็นที่ฉีกขาดอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องกระดูกอ่อนผิวข้อที่บาดเจ็บร่วมด้วยซึ่งปกติเนี่ยเราเอ็กซเรย์อาจจะไม่ได้เห็นนะครับหรือว่ามี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ็นเหนือข้อเท้าที่บาดเจ็บร่วมด้วยซึ่งเอ็นเหนือข้อเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หายก็จะมีอาการเรื่องของอาการปวดบวมเรื้อรังพวกนี้ได้
อืม
การที่เราจะป้องกันเรื่องของข้อเท้าพลิกเนี่ย ถ้าเรารักษาโดยการที่ไม่ผ่าตัดแล้วไม่ได้ผลสุดท้ายก็คือเรื่องของการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเราก็คือผ่าตัดก็จะมีหลายแบบครับจะมีทั้งเรื่องของว่าผ่าตัดเปิดซึ่งปกติก็คือเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่านอกจากนั้นก็จะมีทางเลือกเสริมอย่างเช่นว่าการผ่าตัด2กล้องก็ทำได้นะครับ
ครับ
นึกไม่ออกว่าผ่าตัด ข้อเท้าอะมันส่องกล้องได้ด้วยเหรอคะแผลมันจะประมาณไหนอะคะ
ก็คือส่วนใหญ่จะมีแผลจากการส่องกล้องก็คือจะมีรูประมาณสักรูละเซนเนี่ยประมาณ2รูนะครับแล้วก็จะมีรูกับเครื่องมือที่จะต้องเอาเข้าไปเย็บซ่อมอีกก็คือจะมีรูอีกอันหนึ่งประมาณ2เซนครับประมาณนั้น
และตอนนี้นะคะมาถึงช่วงเวลาของคำถามจากเพื่อนบ้านค่ะจริงหรือไม่ค่ะ
คำถามแรกครับเขาบอกว่าห้ามประคบร้อนเด็ดขาดเลยจริงไหมครับ
ถ้าช่วงแรกๆก็คือใช่ครับ
เบื้องต้น อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
จริงหรือไม่ห้ามพันผ้าแน่นจนเกินไปค่ะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ช่วงแรกๆเนี่ยหลังจากที่อุบัติเหตุเนี่ยจะบวมอยู่แล้วถ้าเราเกิดพันแน่นเกินไปเนี่ยจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงได้นะครับส่วนปลายได้ทำให้มีอาการปวดบวมเยอะขึ้นเนาะ
แล้วจริงหรือไม่ครับว่าห้ามใช้เท้าในขณะที่เราใส่เฝือกครับ
จริงครับเพราะว่าเฝือกมันไม่ได้สร้างมาสำหรับการเดินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อ่า
อ๋อ
ที่เราไปเดินลงในเฝือกเนี่ยมันก็จะทำให้เฝือกมันพังได้อยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆถ้าเราไม่ลงน้ำหนักได้ก็จะดีที่สุดเนาะ
จริงหรือไม่ห้ามนวดบริเวณที่ปวด
ใช่ครับก็คือช่วงแรกๆเนี่ยถ้ามันมีเรื่องของอาการอักเสบเยอะเรายิ่งไปนวดไปคลึงพวกนี้มากๆเนี่ยมันจะยิ่งอักเสบเยอะเนาะ
ค่ะ
อ่
อ๋อ
ฉะนั้นก็แนะนำ
า
คนชอบนวด
ว่า พักการใช้งาน
อย่าไปยุ่งมันดีกว่า
ใช่ครับผม
แล้วจริงหรือไม่ครับถ้าสมมติว่าเราเจ็บเนี่ยปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็หายเองกินยาแก้ปวดไป
จริงๆมันก็มีทั้งถูกและไม่ถูกแหละครับถ้าเกิดว่าเราเป็นข้อเท้าแพลงที่เป็นไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่โรคพวกนี้มันหายได้เองครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไม่หายกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะแนะนำว่ามาตรวจจะดีกว่านะครับเพราะว่าอาจจะต้องเอ็กซเรย์หรืออะไรเพิ่มเติมนะครับ
สปาเท้าช่วยบรรเทาเท้าแพลงได้
คงไม่จริงนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าสปาในความหมายนี้คือถ้าเป็นเรื่องของว่านวดไปคลึงพวกกล้ามเนื้อพวกนี้เฉยๆคิดว่าคงไม่ได้ช่วยตรงนั้นแต่ถ้า
แช่น้ำอุ่นเหรอ อ่
อ่า
ถามว่า
า
การที่จะไปแช่น้ำอุ่นพวกนี้มันสามารถช่วยลดการอักเสบได้อยู่แล้ว
นั่นหมายความว่า
อ๋อมันแล้วแต่
ใช่ครับ
อ๋อ
48-70 ชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นน้ำแข็งหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอุ่นๆได้
ใช่ก็เป็นอุ่นได้
เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท้าพลิกมีวิธีการป้องกันนะคะไม่ให้มันเกิดข้อเท้าพลิก
การที่จะป้องกันได้ก็ รองเท้าครับเรื่องของรองเท้าที่ support ตัวข้อเท้าพวกนี้นะครับ
อืม
อืม
หรือว่าโดยเฉพาะการที่เราเผื่อเราจะต้องไปใช้ในการเล่นกีฬาหรือเดินพวกที่พื้นที่ไม่เรียบพวกนี้ครับอันนี้ก็จะต้องระวังตรงนั้นเนาะ
อ่า แล้วจริงหรือเปล่าคะว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของข้อเท้าหรือว่าอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกแพลงอะไรเงี้ยผู้สูงอายุเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังมากกว่าแบบวัยรุ่นแบบพวกเราค่ะ
อืม
จริงครับ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นกระดูกพรุนเนี่ยการที่ข้อเท้าพลิกเนี่ยบางทีกระดูกก็จะหักได้ง่ายอาจจะไม่ได้มี
ครับ
อืม
แค่เฉพาะเรื่องเอ็นอย่างเดียวรวม
ค่ะ
อืม
ถึงว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องอย่างเช่นเบาหวานนะครับเบาหวานพวกนี้จะทำให้เส้นประสาทเนี่ยเรื่องของปลายมือปลายเท้าเนี่ยความรู้สึกลดลงอยู่แล้วซึ่งบางคนเนี่ยเวลาไปข้อเท้าพลิกบางทีเขาไม่รู้สึกว่า
อืม
อ๋อเหรอ
มีอาการเจ็บหรือเปล่าบางทีก็รู้สึกว่ามีอาการแค่เหมือนบวมๆเฉยๆพวกนี้บางทีอาจจะต้องมาตรวจรักษาเพราะว่าผู้สูงอายุเรื่องความรู้สึกอาจจะลดลงตรงบริเวณ
อืม
เพราะว่าเหมือนเขาปวดเนื้อปวดตัวอยู่แล้วเขาก็นึกว่ามันปวดเป็น
เท้าเนาะ
ปวด
ธรรมด
อ่าเป็น
เมื่อย
เขาอาจจะ
า
ธรรมดา
ชาเรื่องความรู้สึกที่ปลายเท้าจะไม่ค่อยรู้สึกทำให้บางทีเนี่ยกลายเป็นว่ากระดูกหักแต่ไม่ได้รักษา
แล้วอย่างคุณเตล่ะคุณเตทุกวันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงเพราะคุณยังแบบว่าดูแบบเป็นแบบ fit and firm อยู่
ก็วิธีการดูแลตัวเองของผมนะครับก็ออกกำลังกายครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับถึงว่าทุกวันนี้จะนอนดึกบ้างแต่ว่าพยายามแบบนอนให้แบบให้เยอะมากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็หาเวลาแบบไปเข้าเวทเล่นยิมแทนเพราะว่าพอเราแบบว่าวิ่งไม่ได้เดินไม่ได้แล้วก็จะไปแบบยกเวทแทน
ครับ อืม อื ม ยกเวท
ใช่ประมาณนั้น
ดี
คุณหมอมีอะไรอยากจะแนะนำพวกเราทุกคนเพิ่มเติมไหมคะ
ข้อเท้าแพลงอ่ะเป็นอะไรที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นนิดเดียวเดี๋ยวก็หายได้เองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
มันอาการไม่ดีขึ้นแนะนำว่ามารักษาจะดีกว่านะครับเทคโนโลยีการรักษาในปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าเรื่องที่เท้าเนี่ยรักษาไปยังไงก็ไม่ดีผลลัพธ์ไม่ค่อยดีทำให้เกิดเรื่องการติดเชื้อหรือว่ามีปัญหาได้ตามมาทำกลัวจะเดินไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเดินไม่ได้มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเท้าไงเนี่ยทางโรงพยาบาลนวเวชดีๆ
อืม
ค่ะ
ดูแลรักษาให้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อเท้าพลิกกลายเป็นข้อเท้าหลวมอาจจะเป็นเดินไม่ได้ตลอดไปก็ได้
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะแนะนำว่าควรจะมาหาคุณหมอตอนที่มีอาการตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
อืม
ใช่อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆนะแล้วเรามองข้ามมันไปนะคะเพราะว่าสุดท้ายมันจะเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ทำให้เราเสียสุขภาพกายสุขภาพใจเราไป
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะนายแพทย์กวินวงศ์ทองศรีศัลยศาสตร์กระดูกและข้อศัลยศาสตร์เท้าและข้อเท้าโรงพยาบาลนวเวชค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะคุณหม
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ะ
ครับขอบคุณคร
ครับ
อและขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะคุณเตชินท์ค่ะ
ับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับครับขอบคุณค
ะแล้วขอบคุณ
ะ
รับขอบคุณครับ
คุณบูมด้วยนะคะที่มายึดเก้าอี้ตรงนี้แทนพี่ก้องปิยะและหมอก้องไปแล้ว
สบายมากยินดีนะคะแล้วก็มาได้ตลอดไปค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are You OK?
Are you okay?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลักษณะอาการของคนที่เหนื่อยๆเพลียๆค่ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะคะ
ไออาการเหนื่อยๆเพลียๆเนี่ยมันเป็นอาการนำของโรคได้มากมายหลายอย่างเลยมีได้ตั้งแต่เรื่องของจิตใจ
อุ้ย
อันนี้ก็ต้องระวังกัน เดิมที่เคยมีความสุขในการทำอะไรเอ๊ะตอนนี้มันดูทีวีก็ไม่มีความสุขเลย
ครับ อ
ไปกินืข้าวอาหารก็ไม่อร่อยเลยทำอะไรมันก็เบื่อมันก็เพลียมันก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพวกนี้ก็เป็นอาการนำของอาการซึมเศร้าได้
ม ช่วงนี้ผมแบบนอนดึกใช่ไหมครับเราก็คิดว่านอนดึกไม่เป็นไรเดี๋ยวมานอนกลางวันเอาต่อให้นอนเยอะแค่ไหนมันก็ยังเพลียอยู่อย่างเงี้ยครับหมอใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นบ่งบอกว่าอุ๊ยร่างกายเราอะขาดการพักผ่อนอย่างเพียงพอ